นื่องจากอุตสาหกรรมเนี้ยมีกฎระเบียบที่เข้มงวด ให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมีคุณภาพปลอดภัย แล้วก็ไม่มีการปนเปื้อนนะครับ สวัสดีครับ ผมภัทรวุฒิรอดเกษมนะครับจากบริษัทโอลิกประเทศไทยจำกัดนะครับทำงานในตำแหน่ง Senior Engineer นะครับซึ่งมีหน้าที่ดูแลในส่วนงานของ งาน Maintenance นะครับของงานซ่อมบำรุงรักษาทางด้าน Machine แล้วก็ทางด้าน Facility นะครับซึ่งบริษัทโอลิกของเรานะครับเป็นผู้ให้บริการอุตสาหกรรมในการผลิตยานะผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพแบบครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับในการทำงานเนี่ยในเรื่องสภาพความแวดล้อมความท้าทายเนี่ยก็จะมีหลายประการหลากหลายประการเลยเนื่องจากอุตสาหกรรมเนี้ยมีกฎระเบียบที่เข้มงวด ให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมีคุณภาพปลอดภัย แล้วก็ไม่มีการปนเปื้อนนะครับ โดยความท้าทายที่สำคัญก็จะได้แก่ก็คือในเรื่องแรกก็คือกฎระเบียบของความสะอาดและการป้องกันการปนเปื้อนนะซึ่งจะต้องปฏิบัติตามหลักมาตรฐาน GMP ต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันเพื่อป้องกันการปนเปื้อน ต้องทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องมือทั้งก่อนและหลังซ่อมบำรุง ในเรื่องของความท้าทายในเรื่องที่2เนี่ยก็คือการพื้นที่เข้าพื้นที่ควบคุม แล้วก็ห้องปลอดเชื้อครับซึ่งจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเข้มงวด ซึ่งจะต้องได้รับอนุญาต แล้วก็ต้องผ่านการฝึกอบรมก่อนที่สามารถเข้าไปที่นั้นๆ ได้ครับแล้วก็ที่สำคัญต้องปฏิบัติตามกฎของ Standard Operating Procedure นะครับหรือ SOP อย่างเคร่งครัดนะครับในเรื่องความท้าทายในเรื่องของข้อที่ 3 ก็คือความปลอดภัยในการทำงานกับสารเคมีแล้วก็เครื่องจักรครับซึ่งอาจจะต้องการทำงานกับสารเคมีที่เป็นอันตราย ต้องรู้จักวิธีการจัดการ ต้องมีการสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลหรือ PPE แล้วรวมไปถึงต้องเข้าใจในระบบต่างๆของห้อง clean room ด้วยครับก็หลังจากที่ใช้ระบบ Factorium เข้ามาเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยมีระบบการซ่อมบำรุงรักษาเนี่ยที่เป็นที่ดีขึ้น มีการจัดตารางงานซ่อมบำรุงรักษา แล้วก็รวมถึงมีการแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาในการตรวจเช็ค รวมไปถึงนำไปวางแผนปรับปรุงกระบวนการการบำรุงรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบ Factorium CMS เนี่ยเข้ามาใช้ในงานกิจกรรมงานซ่อมบำรุงรักษาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของกิจกรรมในงานซ่อมบำรุงรักษาให้ดียิ่งขึ้นนะทั้งงานด้านวางแผนปฏิบัติงาน แล้วก็งานทางด้านเอกสารสามารถทำได้อย่างเป็นระบบทั้งยังช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเครื่องจักรและอุปกรณ์ครับ